หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วก็ให้เราหมั่นคนค่ะ การทำด้วยวิธีนี้นะ ก็จะทำให้หนังค่ะ ไม่แข็งนะ จะทำให้หนังฟูค่ะ เราก็ทอดจนเหลืองถูกใจแล้วเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ย Asia Food Secrets นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาทำสามชั้นกรอบทอดน้ำปลากันค่ะ เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบและวิธีการหั่น3ชั้นของเราแบบง่ายๆกันค่ะ ให้เรานำหมู3ชั้นค่ะ ไปใส่ช่องแช่แข็งหรือช่องฟรีซเลยค่ะ ฟรีซเขาให้มีความแข็งและอยู่ตัวทรงตัวแบบนี้เลยค่ะนะแต่ถามว่าแข็งจนแบบน้ำแข็งเกาะและหั่นไม่เข้าไม่ใช่นะคะ เอาแค่ให้เขาแข็งประมาณนี้เลยนะ นี่ค่ะ จะหั่นง่ายค่ะ เราจะหั่นหมู3ชั้นนะ ให้มีความหนาประมาณสัก5มิลค่ะ ประมาณนี้ หลังจากที่เราหั่น3ชั้นได้แล้วนะคะ3ชั้นของอุ๋ยอ่ะ2เส้นที่เห็นนี่คือ600กรัมนะ นี่ค่ะ แล้วเราก็หั่น3ชั้นเรียบร้อยแล้ว ให้เราเตรียมกะละมังเลยค่ะ แล้วใส่3ชั้นลงไปเลย ใส่ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสรสหมูนะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลา2ช้อนโต๊ะ แล้วเขาส่วนผสมทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราเคล้าทุกอย่างเข้ากันแล้วค่ะ ให้เราหมักไว้ค่ะ อย่างน้อย1ชั่วโมงค่ะ หลังจากเราหมักมาได้1ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเราไปทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ แล้วให้เราใส่หมูลงไปเลยนะคะ เราจะใส่ไปทั้งที่น้ำมันยังไม่ร้อนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางในการทอดค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่หมูไปทั้งที่น้ำมันยังไม่ร้อนนะ ด้วยไฟกลางค่ะ การทอดด้วยวิธีนี้นะ ด้วยไฟกลางไม่ร้อนจัดจะทำให้มันหมูของเราไม่แตกตัวและจะไม่กระเด็นค่ะ ไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะคะ หลังจากที่เขาเริ่มเหลืองค่ะ ให้เราหมั่นคนค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะอุ๋ยเน้นเลยค่ะ อย่าใช้ไฟแรง ถ้าเราใช้ไฟแรงน้ำมันจะ กระเด็นนะคะ จะแตกตัวแล้วก็จะกระเด็นค่ะ ให้ค่อยๆทอดเหมือนเป็นการไล่ส่วนของน้ำมันออกค่ะ หลังจากเขาเหลืองแล้วค่ะ ให้เราเร่งมาเป็นไฟกลางแล้วหมั่นคนเลยค่ะ คนและอย่าพักมือ ยังไงน้ำมันก็ไม่กระเด็นแน่นอนค่ะ นี่ค่ะ ให้เราหมั่นคนเลยนะ เมื่อสีเหลืองแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆนะ ช้อนขึ้นเลยค่ะ เราให้เราปิดแก๊สนะ เราให้เราพักไว้ 20 นาทีค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราพักไว้ 20 นาทีนะ ให้เรากลับมาเปิดค่ะ แก๊สนะ แล้วรอให้น้ำมันร้อนค่ะ เพราะว่าน้ำมันเขายังมีความอุ่นอยู่นะ เดี๋ยวเขาก็จะร้อนเร็วค่ะ ให้เราใช้ไฟกลางค่ะ ค่อนมาทางแรงค่ะ แล้วเอาลงทอดเลยค่ะ ทำด้วยวิธีนี้ค่ะ จะทำให้ไอ้ส่วนของหนังค่ะเขาจะฟูนะ ไม่แข็งค่ะ แล้วก็จะทำให้เขากรอบค่ะ ให้เราหมั่นคนเลยนะ ให้เราค่ะ ให้เรานะเปิดแก๊สเลยค่ะ แล้วรอให้น้ำมันนะ ร้อนค่ะ เราจะใช้ไฟกลางค่อยไปทางแรงค่ะ เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนให้เราใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราใส่ลงไปแล้วก็ให้เราหมั่นคนค่ะ การทำด้วยวิธีนี้นะ ก็จะทำให้หนังค่ะ ไม่ แข็งนะ จะทำให้หนัง ฟูค่ะ เราก็ทอดจนเหลืองถูกใจแล้วเราก็ช้อนขึ้นเลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากติดตามช่อง Asia Food Secret ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ